เล่มนี้นะคะเขาบอกไว้ว่า สาเหตุที่ทำให้ธุรกิจเจ๊งเนี่ยไม่ได้มีแต่ปัญหาเท่านั้นนะคะ แต่การที่เรามองปัญหาว่าไม่ใช่ปัญหาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักที่ทำให้ธุรกิจเนี่ย เจ๊งได้นะคะ ในเล่มนี้เขายกตัวอย่างว่ามีเรือลำหนึ่งนะคะ ที่เขาพายไปได้ปกติแล้วมันก็เกิดรอยรั่วเล็กๆนิดนึงมีน้ำซึมออกมานิดนึง เจ้าของเรือเขาก็เลยมองว่าอ๋อก็ไม่ใช่ปัญหานี่มันเล็กนิดเดียวเองเรือเราตั้งใหญ่ใช่ไหมแล้วเรือมันก็ยังลอยอยู่บนน้ำได้เราตักน้ำออกก็ได้นานๆทีเดินมาตักออกก็ได้มันไม่ใช่ปัญหาฉันยังขับต่อไปฉันยังใช้งานต่อไปได้จนวันหนึ่ง มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนวันหนึ่งนะคะที่เรือมันจมลงไปเขาก็เพิ่งได้สติแล้วก็คิดได้นะคะว่าอ๋อไอ้รูเล็กๆที่อยู่บนเรือเนี่ยมันคือปัญหาแล้วธุรกิจของเพื่อนๆล่ะคะตอนนี้มันมีปัญหาอะไรที่ไม่ใช่ปัญหาอยู่หรือเปล่าลองไปสำรวจกันดูนะคะสำหรับใครที่ชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์การเติบโตทางจิตวิญญาณแบบวิทยาศาสตร์ไสยศาสตร์การพัฒนาตัวเองแบบรวมๆนะคะฝากติดตามทาร่าด้วยนะคะ